หยุด หยุดนะ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ หยุด ฉันบอกให้หยุดไง โอ๊ย ฮะ
สกอต สกอต
เธอ
ฉันไม่ตาย ฉันจะพาเธอไปด้วยกัน ไปกับฉันนะ ไปกับฉัน เธอไปกับฉันนะ ลืมตาสิ
ไม่ ไม่
มองหน้าฉัน ลืมตาแล้วมองหน้าฉัน มองสิ มองหน้าฉัน ไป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 เร็ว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  เมื่อกี้คุณได้ยินไหม
พยายามรีบตามไป
ที่นี่น่ากลัวจัง
ฉันเห็นด้วย
เขามาทำอะไรกันที่นี่นะ
นั่นน่ะสิ ฉันว่าที่นี่มันดูแปลกๆนะ โอ้พระเจ้า มันน่ากลัวจัง
โลแกน
โอ้พระเจ้า
เธอยังไม่ตาย เธอยังมีชีวิตอยู่
จีน จีน
อาการของเธอน่าเป็นห่วงมาก ก็เป็นเพราะเธอสลบมานานเกินไป ฉันว่าตัวเธอยังไม่หลุด แล้วเธอก็จะหายดีอย่างแน่นอน ฉันเชื่อว่าต้องทำได้
แต่ เธอจะฟื้นขึ้นมาจริงๆน่ะเหรอ
แน่นอน ฉันรู้ดีว่าเธอยังไม่ถึงเวลาที่เธอจะตาย เธอยังต้องอยู่กับเราอีกนาน นี่อาจจะเป็นฝีมือของพวกศัตรูที่กลั่นแกล้งเรา จีนเป็นคนเก่ง เธอคงไม่รู้หรอกเธอพลาดได้ยังไง ถึงขนาดต้องเห็นตัวสลบไปแบบนี้
ฝีมือใคร
จีนเคยมีปัญหากับพวกสกอต เขาหมั่นไส้ที่จีนสวยกว่า ฉันคิดว่านี่คือสาเหตุ ที่ทำให้พวกสกอยไม่ชอบจีน แล้วก็มาแอบทำร้ายเธอจนสลบไป แต่ฉันว่าถ้าเธอฟื้นขึ้นมา เธอต้องดีขึ้นแน่
บอสว่าเป็นฝีมือของพวกสกอยงั้นเหรอ
ถ้าไม่ใช่พวกนี้แล้วจะมีใครอีกล่ะ เชื่อสิ เพราะฉันเคยเห็นเวลาที่จีนเดินผ่าน พวกเขาจ้องเธอใหญ่เลย แล้วฉันคิดว่าเด็ก
เด็กแว้นด้วยเหรอ
ใช่ นายคงรู้จักหรอก พวกเนี้ยชอบขับมอเตอร์ไซค์
ผมได้ยิน
นั่นแหละ ถูกต้อง
แล้วทำไมไม่บอกล่ะ
ก็บอกอยู่นี่ไงล่ะพวกเด็กแว้น
เด็กแว้นมันสุมหัวอยู่ที่ไหนผมจะไปจัดการมัน
วงเวียนมมส นายจะจัดการมันเหรอ
มันทำร้ายเพื่อนผมผมปล่อยไว้ไม่ได้หรอก
ใจเย็นก่อนสิ ฉันว่านายไม่ควรไปคนเดียวนะ
แล้วผมต้องไปกับใครผมอยากแก้แค้นเดี๋ยวนี้
นายควรต้องรอเวลาอันสมควรก่อนนะเข้าใจไหม พวกนี้ระวังตัวเก่ง
มีการรายงานข่าวค่ะ ตอนนี้เกิดการประท้วงขับไล่ยามมหาวิทยาลัย เนื่องจากกั้นรถไม่ให้เข้ามอ นักเรียนเข้ามอไม่ได้ ทำให้เกิดความไม่พอใจกับนักเรียนมาก เรื่องราวจะเป็นต่อไปอย่างไรนั้น เราจะติดตามให้ฟังกันค่ะ
นี่เขามาประท้วงอะไรกัน
เรื่องยามหน้ามอค่ะท่านตอนนี้มีตำรวจด้วยไหมคะ ทำยังไงดีล่ะคะท่าน
ท่านคะ ทางเข้ามอได้ปิดลงแล้วค่ะ
ดีงั้นผมต้องเข้าไปคุยกับเขา
มันจะดีเหรอคะท่านท่านจะไปคุยเองเลยเหรอคะ
มันเป็นทางเดียวเท่านั้น สวัสดีลูกชาย พ่อดีใจที่ลูกมาตอนนี้ นี่กำลังวุ่นวายลูกต้องช่วยพ่องั้นเราไปกัน
Yes.
คุณพร้อมไหมคะแต่ฉันจะบอกว่ามันไม่ค่อยเจ็บหรอกนะ
ใช่
เดี๋ยวก่อน
พ่อว่าดีแน่
เดี๋ยวก่อน ผมไม่ฉีดพ่อ
ไม่ต้องกลัวมันเจ็บนิดเดียว
ไม่ ไม่ ผมไม่ฉีด
ลูกต้องฉีดและลูกจะแข็งแกร่งขึ้นเชื่อสิ
ไม่ ปล่อยผม ปล่อยผม
ลูกต้องฉีดยาให้เขา
ไม่ผมไม่เอา พ่อ
พ่อบอกว่าต้องฉีดไงดูปีกลูกสินี่มันไม่ใช่คน
ผมชอบ
ลูกจะไปไหนน่ะ เงียบกริบเชียว